ทำไงนะที่ไม่ให้คุณแม่ต้องไปสู่ขั้นที่จะต้องฟอก
นี่คือนักธุรกิจที่คิดยังไงให้การดูแลคนไข้เนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจน นี่คือสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ คนที่ป่วยหนึ่งคนในครอบครัว ไม่ใช่ว่าเขาป่วยคนเดียวนะ ทั้งบ้านเนี่ยป่วยด้วยเลย
ถูกการรักษาชีวิตคนคนหนึ่งมันก็เหมือนเป็นภารกิจเป็นพันธกิจหนึ่งที่จะต้องมาดูว่าทางเลือกล่ะมันมีกี่ทางเลือกและอะไรที่เสี่ยงน้อยถ้างั้นเราต้องมองเป็นเหมือน
เป็นภารกิจเป็นพันธกิจ อืม
business plan
โอ้โฮ
ที่เราทำงานเนาะสิ่งแรกที่แม่ต้องปรับหนึ่งแม่ปรับใจตัวเองก่อนแม่ต้องรักตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นภาระคนอื่น
อืม อื้อฮือ
อันนี้สำคัญมากอันดับที่2ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต3คือแม่ต้องเลือกกินอาหารที่มันต้องไม่ไปทำร้ายไตไปมากกว่านี้ต้องชื่นชมเพราะคุณแม่แบบเคร่งครัดแล้วก็ให้การยอมรับเมื่อแม่ปรับเราต้องปรับเมื่อแม่กินอันใดมาเป็นเพื่อนกัน
อืม อื
เมื่อมาเจอกันเราต้องจอยแบบที่แม่กิน
ม โอ้โฮ
พอเนี้ยเข้าสู่เดือนที่3เดือนที่4แล้วนะตั้งแต่ซื้อยามาเรารู้สึกมันอีกนิดเดียวคุณจะถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวคุณจะได้ไปวัดแล้วแม่ต้องรีบแม่ใกล้ถึงแล้วถ้าแม่ยังรักษา step นี้ได้แม่ไปได้เลยเดี๋ยวพาไปเข้าพรรษา
ทริกที่ดีมากๆเลยของการที่เราจะดูแลผู้ป่วย1คนผู้ป่วย1คนดีก็ดีกันทั้งบ้านมัน happy ขึ้นมันคลายความกังวลอยากให้ทุกๆคนนะไปทำตามพี่สุขได้เลยตะวันจะขอใช้คำว่าเป็นหนทางในการดูแล
ต้องบอก business plan business life นะชีวิตมันก็ต้องวางแผนว่า
เอ อ business อยู่ว่าโอ๊ยสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ชีวิตมันก็คือธุรกิจธุรกิจก็คือชีวิตเพราะทุกอย่างมันเอื้อกัน
อืม สุดยอดเลยพี่สุขอบคุณนะคะ